สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาดูเครื่องเสียงตัวนี้นะครับนะ เครื่องเสียงลำโพงบลูทูธนะครับแบบพกไปพกมานะครับอาการก็คือเสียงไม่ออกนะครับเสียงไม่ดังนะช่างวิทย์ เลิงนกทาจะทำการซ่อมแซมนะครับ ไปเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้งานมันล้นอยู่นะครับนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับดูข้างในกันเลยนะครับ หน้าตาบอร์ดเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนบอร์ดบอร์ดแบบนี้นะฮะ เป็น ไอ ซี ไม่นะครับเพื่อนครับ แกะออกมาตามขั้นตอนแกะตัวนี้ออกมานะฮะแกะออกมาเรียบร้อยเห็นเป็น ไอ ซี ไหม้ดำอยู่นะครับดำปิ๊ดปีเลย นะครับ เบอร์ก็ไม่มีเบอร์ลบหายไปแล้วนะครับ แต่จำวงจรได้จำลักษณะนี้ได้นะครับ เป็นอะไรนะ เอ็ก พี ที เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เอ็ก พี ที เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้จำได้ ถ้าวงจรอีกแบบหนึ่งก็จะเป็น เอ่อสองเจ็ดศูนย์ห้า นั้นมันจะไม่เป็นวงจรแบบนี้นะครับมันจะมี ไอ ซี อยู่ข้างๆแต่ว่าตัวนี้เนี่ย ก็ต้องเป็น เอ็ก พี ที เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับเพื่อนครับตัวนี้จะยากขึ้นมาหน่อยนึงก็คือลายวงจรเสียหายนะครับ ลายวงจรเสียหายด้วยนะ มันดำมันดำตรงนี้ลายวงจรก็ค่อนข้างที่จะลอกล่อนนะครับเพื่อนๆนะครับตัวนี้เป็น เอ็ก พี ที เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับวงจรนะครับเราต้องจำวงจรนี้ให้ได้ด้วย ถ้ามีงานมาซ่อมก็ถ่ายถ่ายรูปไว้หน่อยถ้าจำไม่ได้ก็พอได้เปิดดูนะแต่ตัวนี้ก็ผมซ่อมอยู่เรื่อยๆอยู่ก็เลยจำได้นะตัวนี้ ครับหน้าตาวงจรเป็นแบบนี้นะเทียบเทียบเอานะครับเพื่อนๆมันเป็นอย่างนั้นนะแล้วทีนี้ก็ถอด ไอ ซี ออกมาแล้วก็ทำการเปลี่ยนแล้วจะได้ดูตัว เอ็ก พี ที เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง กันนะในส่วนนี้เนี่ยไม่เห็นเบอร์แล้วนะครับตัวนี้ ไม่ใช่เดานะครับแต่ว่าจำได้นะครับเป็น เอ็ก พี ที เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เพื่อนๆครับคือเวลาจะถอด ไอ ซี ตัวนี้เนี่ยมัน หัวแรงมันจะเข้าไม่ถึงมันจะติดตัวนี้มันต้องเอาไอ้ตัวนี้ออกก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ช่วงนี้นะครับต้องรีบหน่อยนะครับเพื่อนๆ ไม่เพียงแต่ว่ามันใกล้จะปีใหม่แล้วเนี่ยมันยังมีเปรมชัยเจ็บท้องเฉียบพลันอีกนะครับเพื่อนๆครับ
แม่นบ่
ตายคักๆฮะ
ใช่เสียของเสียพันเดียว
โอ้ยไงเอ้ยเราต้องรีบไปกู้ภัยเปรมชัยเราออกมาจากคุกไอ้เอ้ย
โอ้ยคือว่านั่นน่ะเนาะบ่
เอาออกมาจาก
เสือดำตายที่ที่
บอบอฟี่ครับติดคุกอยู่ ติดคุก ติดอยู่นะครับติดคุกอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เจ็บท้องเฉียบพลันออกมารักษาสักสามปี ค่อยเอากลับเข้าไปใหม่
ขนาดนั้นเลยบ่
เอาจังสั่นแล้วนอนเสียจังเลย มีเงินนะเจ็บท้องเฉียบพลันก็ได้ ดังขนาดอยู่ในคุกยัง มีชื่อเสียงนะครับนะ
สรุปแว่
สรุปแว่วะ หูว่าว่าเป็นหยังสรุปแว่ไอ้พวกสรุปแว่นี่ทำไมมันยังอ้วนท้วนสมบูรณ์เนี่ย
เราก็มีคนหาไว้ตัวเนาะ
โอ้ กินข้าวจักคาบ
เขาคาบเดียวนี่ละ
คาบคาบเดียวเนาะ
แต่ว่าให้ ชากาแฟมีอยู่
เออพอได้พอได้ นะครับเนี่ยครับนะ เดี๋ยวถอดออกมาทางนี้เผื่อได้ปีนหัวแรงนะครับ โอ้ย
จักหน่อยสอนมันนี่ผมไม่ได้ครับ
ครับครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับไป
ไฟบ้านเข่าครับแต่ว่าไฟหมอแวดบ่เข่าครับ
โอเคครับไปครับโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมก็รุ่นเปรมไส้เจ็บท้องเฉียบพลันอยู่ไว้ นะครับนะถอดถอดไอซีออกมานะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วน เอ็กซ์ พี ที เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงแต่ว่าตัวนี้ลายวงจรมันลอก โอ้ยขอคือ คือน้ำพญายเปรมไส้แท้ พญายเป๋ล่มก็ตายแล้วนะเหลือเปรมไส้เปรมเงือกโอ้ย ไม่ธรรมดา กว่าจะงัดออกมาได้นะครับตัวนี้ไม่เหมือนกันกับทั่วๆไปเลยเพราะว่า วงจรมัน เสียหายนะครับนะตัวนี้นะ โอ้ยใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว คนเจ็บท้องหามบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยต้องเอาไปปัวนะครับ <laughs> อู้ โอเคโอเคเห็นไหมสะอาดสะอาด มันต้องขูดกาวพวกนี้ออกด้วยเนาะนี่เนาะ โอเคนะ ถ้ากาวพวกนี้นะครับเพื่อนๆมันมีความร้อนจากในส่วนที่ตอนที่บัดกรีเนี่ยมันจะขูดออกง่ายมากเลยนะครับ เห็นไหมครับร่องรอยร่องรอยการจะบัดกรีเข้าไปมันก็มีนะครับเนี่ยพวกนี้ลายวงจรก็มองเห็นนะครับ มองด้วยตาเนี่ยมองเห็นง่ายมากนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเพื่อนๆจะมองจาก หน้าจอโทรศัพท์ของเพื่อนเนี่ยที่มองดูผมอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยเพื่อนจะดูลำบากเพราะเพื่อนๆจะได้มิติเดียวนะครับแต่ของผมเนี่ยในการซ่อมมันพลิกไปพลิกมาได้ตอนนี้เลยสองร้อยมิติสามร้อยมิตินู่นนะครับ เอาเจ้าคือว่ามันมันมีสองมิติหนึ่งบ่แม่นบ่ห่วยเอาจังซี่กับมิติหนึ่งนี่ก็มิติหนึ่งนี่ก็มิติหนึ่งนี่มิติหนึ่งนี่ก็มิติหนึ่ง ไล่เอาที่ละเจ้าสิเอาจักร้อยจักล้านองศามิติ ได้หมดนั่นแหละนะครับ ว่ากันไปนี่นะเป็นแบบนี้พื้นผิวทำความสะอาดพื้นผิวให้เรียบร้อยทำให้สะอาดพื้นผิวให้มันสุดยอดแล้วค่อยเอาไอ้สีใหม่ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆพื้นผิวที่จะใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆครับ โอ้โหลายวงจรมันขาดนะครับไอ้ตรงดำๆเนี่ยผมพยายามโฟกัส ตรงดำๆเนี่ยคือในส่วนของลายวงจรมันขาดไปนะครับเพื่อนนี่ครับตรงนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับเราใช้ตะกั่วลากขึ้นมาที่ขา ไอ ซี ได้นะครับเพื่อนครับ ขาหนึ่งจะอยู่ด้านนี้นะ เอ็กซ์ พี ที เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับเพื่อนครับ เอ็กซ์ พี ที เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูกัน นี่นะครับ หน้าตาของ เอ็กซ์ พี ที เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับเพื่อน ด้านล่างด้านล่างจะมีจุดบัดกรีนะครับด้านล่างจะมีจุดบัดกรี นะครับเอาฟลักทาเข้าไปนะครับนะฟลักทาเข้าไปอาจจะต้องขูดแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะให้ตะกั่วมันติดได้ง่ายขึ้นนะขูดก่อนเบาๆนะครับนี่ทำเบาๆมันก็สะอาดแล้วนะครับ นี่ครับแล้วทีนี้ก็เอาฟลักทาเข้าไปทาตามแขนตามขาของไอซีนี่แหละนะครับ นะครับ แล้วทีนี้เพื่อนๆก็เอาวางแปะลงไปนะครับ การบัดกรี ไอ ซี พวกนี้ก็วางแปะลงไปแบบนี้นะเพื่อนนะ เออดูแล้วให้มันตรงแล้วค่อยบัดกรีนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมก็คงจะต้องไปทำก่อนเล็งก่อนนะครับ เพราะว่าทำดีนี้ไม่สะดวกเลยนะเนี่ย มันบัง มันบ่ถือมุมมันมาเท่าไหร่มันบ่ถือมุมมันก็บ่ได้ได้พี่น้อง เอามันถูกมุมเจ้าของก่อนนะ นะครับนะ ติดขาใดขาหนึ่งให้มันได้ก่อนนะเพื่อนนะมือมือนี่ค่อนข้างสั่นเลย มือมือสั่นมือสั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมือคือสั่นไป มือมันสั่นไม่ใช่สั่นหนาวนะครับ นี่ก็คือ สั่นอีหลีซะแล้วเนาะ เวลาบัดกรีกั้นใจด้วยเนี่ย <laughs> นะครับมันเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนนะ นี่ก็คือการใส่ ไอ ซี เข้าไปติดขาใดขาหนึ่งให้มันอยู่ก่อน แล้วต่อมาก็ติดขาต่อไปนะครับ แล้วทีนี้ก็เราก็จะบัดกรีได้แล้วนะครับเพื่อนๆ นี่มันไม่หลุดแล้วเราก็บัดกรีเข้าไป โอ้โหทำไมมันอ๋อ โอ้ยกำลังคุยอยู่พอดีเลยอ๋อ เห็นไหมครับ <laughs> โอเคนะเพื่อนๆดำเนินการไป ลูกค้าก็รออีก โอ้ย แต่ไม่ได้นั่งรออยู่นี่แล้วลูกค้าไปกดเงินธกสนะครับ จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ เงินช่วยปลูกอะไรเนี่ยไอ้อะไรนะไอ้ส่วนต่างส่วนต่างนะครับ ส่วนต่าง แค่ปลูกข้าวคุณก็มีส่วนต่างแล้วนะครับ ช่างวิทย์นี่ทำจนหำเมียกยังไม่มีส่วนต่างเลย โอเคนะครับ บัดกรีแล้ว โอเคเลย ทีนี้ก็เอาตะกั่วลากไปแค่นั้นก็เอาสายไฟเส้นเล็กๆ ต่อจากขาที่มันไม่ต่อกันอยู่เนี่ยนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บมาก็โอเคนะครับ คักไหล ยังไม่ได้ติดซิงค์ระบายความร้อนเลยเนี่ย
A U X mode. Play by U S B drive.
โอเคครับ
A U X mode.
ลำโพงบลูทูธ ธีโอ ตัวนี้ก็เล่นได้แล้วนะครับ มันเป็นทั้งบลูทูธทั้ง เอ็ม พี สาม นะพูดถึงเนาะ
Play by T F card.
นะครับ แน่โอเคนะครับการ์ด ที เอฟ ก็ใส่กลับไปแล้วนะครับนะ คงไม่หล่นหายกลางทางนะครับนะ <laughs> เดี๋ยวเฮียก็ลูกค้าอีกยากอีกเออมันก็ล็อกดีอยู่นะครับตัวนี้ โอเคนะครับช่างวิเรื่องทาก็คงจะต้องจากไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ คักหลายละวันฟังเพลง